สวัสดีครับทุกคนครับพบกับเกม ZELDA ภาคที่ 2 กับการแก้ปริศนาศาลเจ้านะฮะ ตอนนี้ผมอยู่บริเวณด้านหน้าศาลเจ้า ชื่อว่าโอซุซุมะนะฮะ จะอยู่ช่วงตรง ด้านทิศตะวันตกของแผนที่นะฮะ ช่วงตรงกลางเลยนะฮะนี่นะครับ ก็เส้นทางที่จะมาเนี่ยนะฮะ ถ้าผมจำไม่ผิดตอนนั้น ผมน่าจะมาจาก ทางตรงข้างบนตรงนี้ <laughs> นะจำได้ตอนนั้นเดินไล่ลงมา เพราะฉะนั้นถ้าคุณเปิดหอคอยเกรูโดะตรงนี้นะครับ ตรงนี้ปุ๊บคุณก็กระโดดที่สูงลงมาเลย แต่ว่าพื้นที่ตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นพื้นที่หิมะฮะเพราะฉะนั้นจะต้องมีไอเทมที่กันความหนาวหน่อยนะ อย่างผมก็ใช้คาถาไฟเนี่ยฮะเพื่อที่จะได้กันความหนาวนะ โอเค เข้าไปด้านในกันนะฮะ ศาลเจ้านี้นะฮะก็เพียงแค่คุณมาถึงก็ผ่านได้เลย ไม่มีอะไรให้แก้ปริศนาครับ ก็อย่างที่บอกคือเส้นทางมันอาจจะลำบากเล็กน้อยนะฮะเพราะฉะนั้นจะต้อง หาชุดกันหนาวด้วยอะไรเงี้ยนะครับเพราะว่าตอนที่ผมมาผมก็จำได้ว่าค่อยๆแบบปีนป่ายลงมาอะไรเงี้ยเพราะว่ามันเป็นเทือกเขาอะมองลำบากนะฮะแล้วก็บวกกับความหนาวด้วยนะฮะโอเคศาลเจ้านี้ไม่มีอะไรครับก็ขอให้มาถึงก็พอนะครับแล้วก็ขอบคุณทุกคนครับที่เข้ามารับชมแล้วเดี๋ยวเราจะกลับมาเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย